หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ
ฟ้ามาเลย
ว้าว
ฟ้า ฟ้ายืนบนเก้าอี้เลย
คือ ให้ฟ้านั่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่โอเคโอเคโอ้โหขอบคุณมากครับ
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่นี่เป็นนี่เป็นญาติกับฟ้าป่ะฮะ
เอาเหรอ ญาติกันเหรอจริงเหรออ่ะ
ว้าน่ารักเด็กน่ารัก
อยู่ชั้นอะไรนะจ๊ะ
คุณอยู่ชั้นไหน
ปสองครับ
มสองเหรอ
ฮะ
ปสอง
ปสอง
ปสองตกใจคุณจะบ้าอะไรอย่างนี้อยู่มสอง คุณอยู่ปสอง
ค่ะ
อ่ามีอะไรก็ขนออกมาเลย
เออ
ไม่แน่การตีกอล์ฟวันนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจคุณอยากเป็นนักกอล์ฟก็ได้อ่ามาโอเค
เอ อจริงด้วย
แต่ไม้มันจะยาวหน่อยนะ
เออค่อยๆนะนี่ม้าบอกม้าบอก
โอเค อ่ะมานี่
มา เออ
ถนัดมือไหนอ่ะ เอา
มือขวา
มือมือขวาไว้ล่าง
เออ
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 ไหนลอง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 เออ
ลองทำสิ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นเออ
เนาะเนาะ ถนัดไหมครับ
ถนัดไหม
ถนัดนะ
โอเคไหนลองลองเวียงเวียง
เวียง
เอออะไรอย่างนั้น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 ลองอีกทีลองอีกที
เออสุดยอดสุดยอด เอ้
เอ
ยเฮ้ยดูดีดูดีดูดี
ออย่างนั้น เอาเลยไหม เอาเลยไหมฟา ถ้าไอ้ลูกเนี่ยนะมันลงไอ้หลุมนั่นนะ
ค่ะ
เอ็งเอา ไอแพด ไปเลย
ถ้าตีลงเอาไปเลยพร้อมนะ ลงมา เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฟาฟาไม่เป็นไรเกมนี้ใจดีกว่านั้น hole in one or two เออเออ
อืม
โอเคอ่ะ
พร้อมนะ
เอานะ
ไปสู้ๆได้ไหม ลงไหม ดูหลุมด้วยดูหลุมด้วยโอเคยังคิดว่าโอเคยังโอเคแล้วตี เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฟ้าเอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่เอาไม่เอาเลย
ไปเลย โอ้ว้าวโอ้ว้าว สามหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบรับไปเลย